ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับกับรายการไหว้พระพันวัดนะครับ วันนี้นะครับเดินทางมาถึงวัดที่เสาห้านะครับเนาะผมมาที่อำเภอเชียงแสนครับที่นี่คือตำบลศรีดอนมูลนะครับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็วัดที่ผมจะพาท่านไปไหว้พระวันนี้จะจะเป็นวัด ศรีชัยแม่มะนะครับอยู่ตำบลศรีดอนมูลนะครับอำเภอเชียงแสนนะฮะแล้วก็ที่นี่นะครับเป็นวัดที่ มีความสำคัญแล้วก็มี พระพุทธรูปนะครับศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่ ประดิษฐานไว้ที่นี้นะครับ จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมจะพาท่านไปไหว้พระนะครับแล้วไปหู้เรื่องราวเกี่ยวกับวัด วัดศรีชัยแม่มะนะครับ ที่นี่กันว่าที่นี่วัดที่นี่มีความสำคัญต่อชาวพุทธที่นี่จะได้พ้องนะครับ เชิญตัวผมมาเลยครับ วัดศรีชัยแม่มะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เจ้าอาวาสวัดศรีชัยแม่มะได้นิมิตฝันว่า เทวดา บอกให้ไปเอาหัวใจพระธาตุวัดเก่าที่บนภูเขา ท่านเจ้าอาวาสเลยให้ชาวบ้านไปดูว่ามีอยู่จริง เลยนำมาไว้ที่วัด ต่อมาท่านเจ้าอาวาสได้ละเลยจนทำให้เกิดอาเพศ จึงทำให้ท่านเจ้าอาวาสต้องลาสึกออกไป ในขณะนั้นมีสามเณรองค์หนึ่งชื่อ สามเณรเจมส์ ศรราม ทองสิงห์ ก็ได้อยู่ที่วัดนั้น ชาวบ้านนิมนต์ให้มาดูแลวัดแทน เมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้อุปสมบทเป็นพระได้ชื่อว่า พระศรรามสิงหสุวรรณโน คืนนั้นเทวดาท่านได้มาเข้าฝัน บอกให้สร้างพระสิงห์หนึ่งขึ้น ชาวบ้านเรียกว่า พระครูเจมส์ สลีช้างงู เรียกตามดอยช้างงูที่ติดหมู่บ้าน พระครูบาเลยอธิษฐาน หาสลาหรือช่าง ที่มาสร้างพระขึ้น เลยได้นายศรีนุชวิไล อดีตหัวหน้ากรมศิลปากรเชียงแสนที่ห้า มาเป็นผู้ปั้นพระขึ้นมา ใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด วัน ตั้งชื่อพระว่า พระเจ้าสิริชัยโลกนาถ
เจริญพรคณะศรัทธา ในส่วนของพระเจ้าสิริชัยโลกนาถนี่เป็นพระพุทธรูป ปั้นโดยปูน มีลักษณะเป็นพระสิงห์หนึ่งเชียงแสน ศิลปะโบราณ แต่มีความแปลกอย่างก็คือ เฮาจัดสร้างขึ้นเป็นปางหมอยา ตีหน้าตักของท่านจะมี เปิดห้องคนโท น้ำมนต์ เพื่อให้คณะศรัทธาได้มา ขอพรในเรื่องสุขภาพร่างกาย เพราะว่าในองค์พระอาจจะมี ได้มีหินโบราณ ที่เชื่อกันว่าทางพระฤาษี ในสมัยก่อนได้ปลุกเสกขึ้นไว้ ได้บรรจุอยู่ในพระพุทธรูป คณะศรัทธาท่านใดที่มา ขอพรจากพระองค์นี้แล้วก็จะได้หายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆตามที่ตนตัวได้ปรารถนาขอเจริญพร
ต่อมาพระครูบาได้ฝันว่าเทวดาบอกให้ไปเอาหัวใจพระธาตุอีกสององค์ที่อยู่ในวัดเก่าโบราณติดกับแม่น้ำแม่มะ มาไว้ในหอพระ พระครูบาเลยตั้งชื่อหอพระนี้ว่าสลีรัตน์มุงเมือง และได้นำพระเจ้าสิริชัยโลกนาถขึ้นประดิษฐานยังหอพระดังกล่าว
เจริญพร ตั้งที่ท่าน ทั้งหลายได้เห็นอยู่นี่ก็คือ หอสลีรัตนมุงเมือง ซึ่งเป็นที่ประดิษฐาน ของพระเจ้าสิริชัยโลกนาถตอนนี้ทางวัดก็ได้ ก่อสร้างขึ้นโดยเป็นรูปแบบของ เมืองเชียงแสน นี่จะเป็น ฐานสี่เหลี่ยมแต่ตรงยอดจะเป็นแปดเหลี่ยมขึ้นไป ส่วนลายตกแต่งดอกจะเป็นเชียงแสนทั้งหมด เพื่อว่าวันข้างหน้า ตั้งลูกหลานจะได้มาพอว่า ศิลปะเชียงแสนนะเป็นแบบใดเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษา เพราะว่าในสมัยนี้ อิทธิพลหรือว่าศิลปะต่างๆของบางที่ก็บัจจัย ของเชียงแสนแต้ เจตนารมณ์ในการสร้างนี่ก็เพื่อว่าให้ คงอยู่ ของวัฒนธรรมเมืองเชียงแสนขอ เจริญพรท่านทั้งหลายได้มาแอวมาชมเน้อเจริญพร ขอเจริญพร วันนี้ก็จะได้มา บอกถึงลักษณะของสารูปเจ้าปิมปา เป็นพระประธานในพระอุโบสถของวัดศรีชัยแม่มะที่นี่ ลักษณะของพระประธานอาจจะเป็น รูปเขาเปิ่นห้องว่าพระเจ้าหน้าแม่นะคือหน้าผู้หญิง อาจจะดูแล้ว หน้าละเมา มีความ ดูแล้ว หลง ดูดูหลง แต่ก่อนนี่ มีคน คนเฒ่าคนแก่เปิ้นเล่าว่า มาวัดก็มานั่งเมาพระเจ้านะดูงาม นี่คือ ที่มาของคำว่าพระเจ้าหน้าแม่หรือหน้าผู้หญิงอาจจะหน้าสวยงามเหมือนแม่ยิง แล้วก็ส่งผล ถึงกับ ลูกหลานที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นๆจะนางตา งามเหมือนพระเจ้าที่วัดขอเจริญพร
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเมื่อท่านมาไหว้พระที่นี่แล้วนะครับท่านสามารถเชื่อมโยงการท่องเที่ยวนะครับไปที่อำเภอเชียงแสนอำเภอแม่สายนะฮะซึ่งอยู่บริเวณเขตติดต่อเชื่อมกันที่นี่นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับจังหวัดเชียงรายเป็นเมืองจังหวัดท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เป็นเมืองที่มีอุดมมั่งคั่งไปด้วยวัฒนธรรมประเพณีวัดวาอารามต่างๆโบราณสถานต่างๆมากมายนะครับดังเช่นที่ผมพาท่านมาไหว้พระ พันวัดนะครับเป็นพระเป็นวัดลำดับที่สิบห้านะครับที่วัดศรีชัยแม่มะที่นี่ครับ